สวัสดีครับ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม วันนี้ก็มีรถบัส 12 เมตรเข้าใหม่อีก 1 คันนะครับผม เป็นรถบัสแอร์นะครับ น่าจะรถบัสแอร์ รถบัสคันนี้ทีเด็ดมากนะครับผม เพราะว่าช่วงล่างเครื่องเกียร์ไม่ธรรมดานะครับ ยี่ห้อก็ไม่ธรรมดาครับผม ยี่ห้อนี้ก็คือเป็นของฮิโน่อยู่แล้วครับ คัสซีนะสิเป็นของเมกานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ว่าโค้ดภาษาอังกฤษขึ้นต้นด้วยเลขอะไรนะครับ ตัวภาษาอังกฤษตัวอะไรนะครับ คันนี้เหมาะมากนะครับ บอกไว้เลย ถ้ายกตัวถังออกแล้วเอาหัวเก๋งไปใส่แล้วก็เอากระบะมาใส่นี่สุดยอดเลย ซื้อหัวเมกามาใส่เลยนะครับ ไปซื้อโดยช่องสีบุญเรืองนะครับ ซื้อที่สมุทรปราการขับมาโดยโซเฟอร์สอนอาครับ ตอนที่ขับมาก็มีปัญหานิดหน่อยนะครับผม <laughs> เนี่ยเดี๋ยวไม่พ้นเสาสะพานนะครับตรงนี้ ถ้าใครได้ดูคลิปช่องสีบุญเรืองก็จะเห็นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่พ้นเสาสะพานนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินดูรอบๆ แล้วก็ค่อยดูคัสซีช่วงล่างสภาพยางเครื่องเกียร์นะครับ หัวหน้า หัวหน้า เจ้าไปมาเปิดเบิ่งเครื่องให้นะ แล้วก็ก่อนจะไปเปิดเบิ่งเครื่อง เจ้าย่างไปเอาตลับเมตรก่อน เดี๋ยวข้อยจะมาวัดคัสซีตลับเมตรอยู่หม่องหลังออฟฟิศน่ะ โต๊ะไม้ คันนี้เอกสารทะเบียนคู่มือ เอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับ แจ้ง ม.79 นะครับผม เอกสารชุดโอนเรียบร้อย แจ้ง ม.79 มาดูโค้ดคัสซีกันนะครับ ว่าจะขึ้นต้นด้วยเลขตัวอังกฤษขึ้นต้นด้วยตัวอะไรนะครับ นี่ครับ เลขคัสซีมัน FG1J PPA นะครับผม ถ้าเป็นโค้ดตัวนี้เนี่ยเป็นรถเมกานะครับ เป็นรถเมกา ฮีโน่เมกานะครับ เดี๋ยวคือขั้นตอนแรกคือเปิดเบิ่งเครื่องก็เลย เป็นรถแอร์ได้เลยเนาะ แอร์ไฟฟ้าบ่ แอร์ไฟฟ้าบ่ อ๋อ เป็นรถแอร์ไฟฟ้านะครับ มันเป็นคอมคือเป็นตัวปั่นน่ะ ไหน เป็นระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ ระบบเบรกทิฟฟี่ พวงมาลัยพาวเวอร์นะครับ คันนี้น่าจะซื้อรถห้างมาแล้วก็สวมตัวถังรถบัสใส่เลยนะครับ เห็นไหมครับ ถ้ารถห้างเดิมๆมา มันจะไม่เป็นตีนเหยียบทิฟฟี่นะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะ ดังฟี่ๆเหมือนกัน ระบบพวงมาลัยพาวเวอร์ครับ พวงมาลัยเนี่ยก็ วงพวงมาลัยก็เป็นของเมกาเลยนะครับ คันเกียร์ก็ใช่นะครับ ไหน คัสซีหน้า 10 นิ้วเนาะ เป็นคัสซีหน้า 10 นิ้วนะครับ คัสซีหน้า 10 โอ้ เอาไปเฮ็ดรถเหย้าหรือว่าได้การเลยเนาะ ใส่เครื่องหรือใส่ ขึ้นดูเครื่องข้างบนนะ เกียร์ก็เป็นของเกียร์ฮีโน่เลยครับผม น่าจะ 6 เกียร์เดินหน้า มาดูเครื่องกันครับ ไหน ตัวนี้เป็นช่องอะไร อ๋อ ตัวนี้เป็นคอมแอร์ใช่ไหมครับ ก็สรุปว่าเป็นแอร์ไฟฟ้านะครับ รถบัส 12 เมตรคันนี้ คัดซี่นี่เลี้ยวหน้าแต่ว่าท้ายเลี้ยวมาเบิ่งนะ เดี๋ยวผมไปให้หัวหน้าสอนดูช่วงคัดซีว่า ช่วงท้ายเต็มไหม
เต็มครับ
ท้ายเต็มนะครับ ท้ายเต็มหน้าเรียวนะครับ คัดซีหน้า10 นิ้ว เบิ้งให้แน่ว่าเป็นเบรกแห้งคือเบรกน้ำมัน ฮะ มีหม้อลมแม่นบ่
โอ้เบรกน้ำมันครับ
โอ้เบรกน้ำมันบ่มีหม้อลมเบิ้งซองเบิ้งทั้งสองทางนะ
อย่างไรนะ
ฮะ อย่างไรสวยเด้ สรุปเป็นเบรกน้ำมันนั่นปะ โอเค ดูทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับ ไอ้สวน ถ้า หัวหน้า เพราะว่าถ้าเป็นเบรกแห้งมันจะอยู่ข้อข้างหน้าเด้ บ่มีหม้อลมแม่นบ่ หน้าหลังเป็นเบรกน้ำมันหมดเลย โอเค เดี๋ยวผมขึ้นไปดูเครื่องก่อนนะครับ โอ้รถแอร์นี่จะร้อนเป็นพิเศษนะครับ นั่งได้
แอร์เพราะว่าหนูกัดสายไฟ
ฮะ
หนูกัดสายไฟ
หนูกัดสายไฟแอร์เลยไม่เย็น ใส่หม้ออินเตอร์ใช่
ครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องฮีโน่6สูบนะครับ JO8 นะครับ
มาเริ่มยัง ของห่างเลยเริ่มยัง
เป็นเครื่องฮีโน่6สูบ JO8 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ไปเร่งเบื้องนะ เร่งไหม เร่งยาวๆ เร่งยาวๆเร่งยาวๆ โอเค ระบบน้ำปกตินะครับ เมื่อกี้ที่มันบูมออกมาคือมัน น้ำมันเต็มครับน้ำมันล้น <laughs> น้ำมันเติมล้นเกินไปครับ ขับมาจากสมุทรปราการนะครับคันนี้ นี่ครับหน้าตาคนขับมา <laughs> เดี๋ยวเจ้าว่าต้องเป็นบึ้นๆนะเล่นเงี้ยๆเบื้องหน้าอีกทีนึง โอเค ถ้าไม่แน่จริงขับมาจากสมุทรปราการไม่ฮอดหรอก โอเคเอาจริงเงี้ย โอเคครับน้ำปกติ โอเคครับ เครื่องก็ดีมากครับผม ไม่มีไอ สุดยอดเลย นี่แหละครับเขาเลือกช้างเผือก ทุกวันนี้ช้างเผือกไม่ได้อยู่ในป่านะครับ ช้างเผือกอยู่ในกรุงครับผม เพราะว่าคันนี้ซื้อมาจากกรุงเทพซื้อมาจากสมุทรปราการเนาะ ผมก็เลยบอกว่าช้างเผือกมันอยู่ในกรุงครับทุกวันนี้ไม่ได้อยู่ในป่า โอเคครับ เครื่องดีคัดซีสวยนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยแจ้งม.79นะครับ คันนี้ถ้าผมเปิดขายอยู่เป็นคันผมจะขายอยู่ 290,000 นะครับ 290,000 ถ้าขายยกคันนะครับ ถ้าเอาตัวถังออกเอาแต่ช่วงล่างกับเครื่องเกียร์ ผมเอา 265,000 นะครับ 265,000 นะครับ เอาตัวถังออกนะครับราคานี้ถ้ายกทั้งคันอยู่ 290,000 นะครับ ครับไปเดี๋ยวมาท่านเดี๋ยวเบิ่งช่วงล่างอยู่มาดูช่วงล่างกันครับ เฟืองท้ายก็เป็นของฮิโนเมกาเลยนะครับน็อตขันล้อ8ตัว1 2 3 4 5 6 7 8น็อตขันเพลาข้าง10ตัวนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใช้เป็น ยางแม็กหรือยาง อ๋อยางมียางในครับใช้เป็นยางผ้าใบนะครับผม ใช้เป็นยางพันขอบ20ยางผ้าใบครับยางมียางใน สภาพยางหลังด้านซ้ายก็พอใช้ได้นะครับ เป็นเบรกน้ำมันนะครับผม มาดูสภาพ ล้อหลังด้านขวาสภาพยางก็ พอใช้ได้ครับ ใช้เป็นยางพันขอบ20นะครับ ก็เป็นกระทะ ผ้าใบเหมือนกันนะครับผม ยางผ้าใบ ขาหน้าก็เป็นของฮิโนเมกาเลยนะครับ ใช้เป็นยางพันขอบ20สภาพยางหน้าด้านขวาสวยนะครับ เป็นยางผ้าใบครับผม นะ สภาพยางหน้าด้าน สภาพล้อยางด้านหน้าซ้ายนะครับ สวยนะครับผม สวย ถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเมื่อกี้ถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหน โอ้คัดซีนี่คือลีดเลี่ยบ่ของเลยครับคัดซี งามครับ โอเคเอาลง เดี๋ยวขอไปเก็บเลยบัดนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปจักทาง เอาไปเก็บเลย ถ้ายกตัวถังออกผมขายอยู่ 265,000 บาทนะครับ 265,000 บาทนะครับเอกสารชุดโอนเรียบร้อยนะครับผม ยกตัวถังออก เอาแต่เครื่องเกียร์ไปกับแพร่ล่างนะครับ ถ้าทั้งคันผมขายอยู่ 290,000นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ add ไลน์สอบถามผมได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมมาวินเชียงกงรับซื้อขายทั่วไทยขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ